อ๋อ สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับดีใจมากนะครับที่อาจารย์เนี่ยมาใช้สถานที่ของเรานะครับ
ดีครับ ครับ
นะฮะเออวันนี้อาจารย์พาลูกศิษย์มาใช่ไหมครับ
ก็อยากจะให้ลูกศิษย์เนี่ยมานอกสถานที่
ครับ
นะมาศึกษาในการวาดรูปทุกๆคนนอกสถานที่แล้วนักศึกษาของผมทุกคนเนี่ยได้รับทุนปีหน้าก็ไปโรม
ครับ อ๋อไปโรมอิตาลี
โรมเบียร์เยอรมันตะวันแดง
อ่าอันนั้นมันโรงเบียร์
ผมล้อเล่นคนเราต้องมีจิตมีวิญญาณ
ครับผม
มีความร่าเริง
ครับผมอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากๆผมชอบจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ศิลปะการวาดรูปให้กับนักศึกษาได้วาดรูปของคุณ
อ๋อ
และโดยเฉพาะน้องกวางน้องกวางคนนี้เป็นนักศึกษาที่วาดรูปเหมือนได้เหมือนมาก
ได้หมดเลย
นี่คนนี้เลย
โอ้โหอย่างนั้นอยากจะให้น้องนะเขาวาดรูปผมเนี่ยเป็นรูปเหมือนสักรูปได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ แต่พี่ก็ต้องเลือกนะคะว่า
ครับ
ถ้าวาดให้หล่อเนี่ยก็ไม่เหมือน
ครับ
แต่ถ้าวาดให้เหมือนเนี่ยก็ไม่หล่อ
อ๋อพูดดีนะฮะมึงต่อยกูปะ
เฮ้ย
หยอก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 
คุณ นี่เขาผู้หญิง
อ๋อผู้ชายผมจะกล้าเหรอครับ
เอ๊ะเอางั้นเชิญคุณเป็นแบบตรงนี้เลยฮะ
อ๋อให้น้องเขาวาด
อ่ะนักศึกษาทุกคนนะชัดชัยพดุงนะดูไว้ในการวาดรูปเหมือน
ฝีมือลูกศิษย์อาจารย์
จริงๆการวาดรูปเนี่ยพี่มันไม่ยากหรอกนะแต่แค่ว่าพี่ต้องดึงจุดเด่นของมันออกมาให้ได้
นั่นเขาคุยกับใคร
เฮ้ยคุณอย่าขยับสิเขาจะดึงจุดเด่นในตัวคุณแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จยังลูก
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โชว์เขา นี่ครับ
นี่ไงคะจุดเด่นของพี่
อะไร นี่มันคืออะไรครับ
ลังแคไงคะ
รังแม่มึงสิ
เฮ้ย
เอามันออกไปเลยฮะเอามันออกไปเลยครับ
คุณ อ่ะคุณไม่ชอบซะงั้นเขา
ก็ดูสิเขามาประจานผมอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
เอาคนที่มาวาดเก่งๆจริงๆสิครับ
เพื่อเป็นการแก้ตัว
ครับผม
ผมจะส่งนักศึกษาที่วาดรูปมือดีของในรุ่นนี้น้องชัดชัยกับน้องพดุง
ครับผม โอ้คนนี้ยังพอได้ครับพอเขายังพอเกรงใจผมแต่ผมไม่ไว้ใจไอ้ตัวนู้นนะครับ
อ่า ทำไมฮะ
มันจะวาดผมออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เลยฮะ
เอ้านี่พี่มหาลัยศิลปากรตรงกำแพงนี่ผมว่านหมดเลยนะ
อืม
อ๋ออันนั้นน้องเหรอฮะ
ใช่ฮะข้างในอะไรเงี้ยผมเป็นอาจารย์
ใช่
อ๋อเอาลองดูลองดูนะ
ด้วย พี่ชอบภาพแบบไหนแบบแบบ
เอาแบบพี่แบบให้ดูแบบ
art art เหรอฮะ
มีมีออร่าแล้วออกกันอาร์ตนิดๆน่ะ
อ๋อ art art นิดๆไม่ต้องโดดเด่นมากใช่ไหมเอา
อ่าไม่ต้องโดดเด่นมากเลยครับ ครับ
feel ถ้างั้นพี่ต้องหันข้าง
หันข้างนะ
หันข้างนิดนิดเดียวนิดเดียว พี่อยากให้มันภาพแบบว่าดูนิ่มนวลแต่มีความทรงพลังแอบแฝงอยู่
นั่นเลยแบบนั้นใช่น้อง
ประมาณนั้นนะแบบผู้ชายแบบแป๊บนึงพี่
อืม
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ใช่ใช่ฮะ
เอาเลยลูก
พี่ถือ พี่ถือ
อ๋อดูมีพลัง
ใช่
ได้ฮะ
เหยียดสุดเลยพี่
อ๋อจะสุด
ไม่เหยียดเหยียดเหยียดสุด
อ๋ออ๋ออย่างนี้เลยอ๋อ
สุดมืออ่า
อ่ะประมาณนี้พี่โอเคนะ
ครับ นะฮะน้องว่างนานไหมฮะ
ชั่วโมงพี่
อ๋อพี่กลัวมันจะล็อกซะก่อนเลย
เฮ้ยประตูไม่ได้ล็อกนี่ผมเปิดไว้
ไม่ ไม่หมายถึงหัวไหล่กูจะล็อกซะก่อนนะดิ
ถ้าพี่ถือมือเดียวได้ไหม
มือเดียวโอ้ยพี่มีพี่พลังเยอะน้องตัวได้อยู่แล้ว
โชว์พลังเลย
เออแต่แต่ให้มันดูตรงอ่ะพี่ถือ
สองสองสองอันอ๋อได้ดูได้ดูแบบมีอำนาจ
อ่ะจะชูสุดเลยพี่ชูสุดเลย
โอเค เดี๋ยวใครผ่านมากูตีแม่งเลยเดี๋ยว
เฮ้ย ไปตี
นี่อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึง
ไม่ได้นั่งร้านข้าวต้ม
มันอะไรของมึง
เอาพี่ไม่ ไม่จะได้ดูแข็งแรงไง
ไม่ มันแข็งแรงไป
อ๋อ
เออมันไม่ต้องโชว์ขนาดนี้ก็ได้
เอาไม่ชอบแบบนี้ถ้างั้นผมเอาว่าเอางานงาน art ดีกว่าพี่ถ้างานแบบว่างาน portrait มันเยอะแล้วภาพเหมือนผมเอาแบบ feel ภาพสเก็ตเลยนะพี่นะ
ได้ได้
อ่ะเอาขอ
เด็กๆจะถนัดพู่กัน
feel นี้น่าจะเหมาะกับพี่
โอ้ลึกซึ้ง
อ่ะนี่ feel ภาพสเก็ตเลยพี่
เห็นไหมไม่มีโรลเลอร์เบลดปนเลยสเก็ตล้วนๆฮะ
อันนี้ตลกตลกไหมพี่
ตลกไป
นะอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เออว่าดีๆสิเออ
อยากให้พี่ยิ้มหน่อยโอเคได้ได้โอเค
ไอ้ได้นะเอ้ยน้องเขาคิดเล่นนะโอเค
อารมณ์ดี
ได้ได้
อารมณ์ดี
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกอารมณ์ศิลปินเลยพี่
เอามาคุณเอา
ถูก
ชอบแบบเนี้ย
นี่ให้ผมด้วย
อ่า
เอาผมว่าภาพสเก็ตไม่เฟี้ยวเอา feel แบบว่า feel สะบัดสีดีกว่านะครับไหมพี่
จะสะบัดใช่ไหม
feel สะบัดสี
แนวสะบัด
จานได้ย้ายที่
แบบแนวคมๆอะไรเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ใช่
โหสะบัดตั้งแต่ข้างหลังเลยเหรอ
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ช่วยจับประคองให้ผม
อาจารย์จับประคอง
อ๋อไม่ต้องไม่ได้มันอาจารย์หลบไปแล้วครับผมอยากอยากได้ดูเดียว
อ่า
เนี่ย
แล้วอยู่ข้างหลังได้ยินแต่เสียงด้วย
ดาวแล้วกันจะออกใคร
นี่เจ้าตอนไหนเนี่ย ไอสัตว์พากูเก่งไปด้วย
เชิญครับอาจารย์
ระวังรถ
อ๋อลอง
ไหนอะ
โดนไปแล้ว
นี่ไอเวไม่ได้ว่าการถนนมาฝั่งนี้หนู
หนักหนักขึ้นเรื่อยๆโอโอเค
นี่นี่นี่ไปหนึ่ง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 
มันจะมีบางมั่งหนาบ้างสลับกันไปนะคุณ
ใช่ครับ
เออคุณอย่าเพิ่งขยับนะให้เด็กๆได้สนุกกันพักก่อนได้ได้เรียนรู้ศึกษาการวาด
อ่า
ไอ้คุณอย่าขยับสิ
จะทำเฮี้ยแล้วก็ทำที่ไอ้จัด
เดี๋ยวพี่ขยับเดี๋ยวภาพมันไม่เหมือนเดิม
พี่พี่พี่โทษพี่โทษ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพอใส่สีส้มแล้วดูดีอ่ะ
อ่าอันนี้ไม่ตัด
มันจะดูภาพภาพภาพมีพลัง
สว่าง
เติมหน่อยเติมหน่อย
ใช่ฮะ
พอใส่แล้วภาพสว่างแต่พี่ดูมืดมากเลยอ่ะ
ครับ
เรียบร้อยพี่
อ๋อ
ได้ไหม
พี่ขอดูรูปหน่อยดิ
นะฮะ
โอ้
เป็นไงไหม
โหน้อง
อ่า
อย่างนี้ต้องไปติดข้างฝาเลยอ่ะเออไม่เดี๋ยวเอาติดที่บอร์ดเลยนะขอบคุณน้องมากเลยนะครับ
อ่า ได้พี่
นะฮะที่วาดรูปได้สุดยอดมากเลยนะครับโรงเรียนมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
โรงเรียนอยู่ไกลไหมครับอาจารย์
ไม่ผมย้ายที่ไปเรื่อย
นี่โอ้โหช้ำเลือดช้ำหนองเลย
ไอ้ผู้จัดการโทษทีนะฮะ
ครับผม
เอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นฝ่ายอะไรของคุณฮะ
อ๋ออันนี้เขาเป็นฝ่ายขายฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเช็ดให้ผู้จัดการ
อ๋อมันเลอะไปนิดนึงฮะโอเคครับ
มันเลอะมากเลยค่ะ
อ๋อเช็ดได้ดีเลยโอเคครับ
ทำไมพี่เล่น กันแบบนี้นะคะ
ครับเออเช็ดเสื้อผ้าด้วยเนาะเออเช็ดให้มันดูดีโอเคนะพอแล้วอีบ้าอะไรที่มึงนักหนาเนี่ย
ที่หลังอย่าไปเล่นแถวตอกข้าวสารหรือเปล่า
เฮ้ย ยังไม่ได้ถึงสงกรานต์เอาที่ผมติดต่อคุณมาบอกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอใช้สถานที่วาดรูปหน่อยแล้วผมก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะจองรถสักคันหนึ่งคันนี้หรือเปล่าฮะ
อาจารย์
โอ้โหอาจารย์ครับผมบอกได้เลยครับ นี่แหละครับรถคันนี้ที่เตรียมให้อาจารย์ครับ
ครับ
Hilux Revo Double Cab Prerunner นะครับมากับเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ครับแรงจัดประหยัดยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยี ไอ อาร์ นะครับช่วยให้เผาไหม้หมดจดครับอาจารย์
โอ้สุดยอดเลยแล้วพวกช่วงล่างเป็นยังไงบ้างล่ะครับผมชอบขับแบบนิ่มๆอะ
โอ้ต้องบอกน้องเมย์นะครับ
อื มสบายใจได้เลยค่ะอาจารย์พอรถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมระบบช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension ที่แกร่งยิ่งขึ้นนุ่มสบายอีกขั้นมั่นใจทุกการทรงตัวค่ะ
แล้วเรื่องความปลอดภัยนะฮะเป็นไงบ้างครับเออพอดีผมต้องพานักศึกษาเนี่ยไปวาดรูปนอกสถานที่บ่อยๆอะฮะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับอาจารย์เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมากับพร้อมตัวช่วยเรื่องความปลอดภัยทั้งระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลนจราจรครับลดอุบัติเหตุครับ
แถมรุ่นนี้นะคะยังมีกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาและภายในรถนะคะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวารับรองนะคะปลอดภัยแถมยังสะดวกสบายอีกด้วยค่ะอาจารย์
งั้นเดี๋ยวผมสอนลูกศิษย์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะมาคุยรายละเอียดกับคุณอีกทีนะผู้จัดการครับ
อ๋อได้เลยครับอาจารย์ได้
ได้เลยค่ะ
เออพี่พี่ครับเดี๋ยวเอามาให้อาจารย์ผมแพ็คหนึ่งนะฮะ
เลยครับ
อะไรสีไม่ต้องแล้ว
รถบ้าน
เดี๋ยวเอารถไปเลยขนเลยเอารถขน
เอารถไปเลยรถไปเลยครับ
รถอะไรขายเป็นแพ็ค
เอ่อน้องๆนักศึกษาหลายๆคนวันนี้ไหนๆก็มานอกสถานที่แล้ว
ครับ ครับอาจารย์
อยากจะวาดแบบไหนอะไรยังไงบอกอาจารย์เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จัดเตรียมให้เต็มที่เพราะจะจบกันแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย
อาจารย์ครับผมอ่าอันนี้ผมยังค้างงานกับอาจารย์อยู่ไอ้งานอนาโตมีนะครับ
ว่าแต่ไอ้อนาโตมีคืออะไรลูก
อ้าวอนาโตมีที่เป็นเกี่ยวกับเรือนร่างอวัยวะ
อาจารย์สอน
อย่าโชว์ความรู้เยอะกับอาจารย์สิไปอนาโตมงโตมี่ซะแล้วเนี่ย
ได้ ก็คือร่างกายฮะ
อาจารย์ก็งง
อนาโตมี
เออร่างกายก็ร่างกายคือแบบคือ
ครับผม
ก็อาจารย์เป็นคนสอนพวกผมเอง
เป็น
ใช่
ไอ้ตรงนั้นอาจารย์ลืมไปหมดแล้ว
เออครับผมบอกอยู่
ส่วนมากอาจารย์มาทฤษฎีแค่นั้นเอง
อ๋ อ ครับ
นะเอางี้เดี๋ยวอาจารย์จะเอาหุ่นมาเลย
ครับ
เอามาวางตรงนี้
ครับ
แล้วก็วาดรูปกันเลยตรงนี้โอเคไหม
อุ้ยดีอะ
ได้ครับได้ครับ
ดีไหมได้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 โอเคเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งรอ
ได้ฮะ อ่า
เดี๋ยวโทรเรียกประกันยัง
อาจารย์แป๊บหนึ่ง
ยังนะยังไม่ได้โดนรถชนครับ
ได้ได้ได้ ไปไหนมาถูกแล้ว
อะไรฮะ
มาถูกแล้วนี่แหละฮะที่ผมบอกคุณไว้พวกเด็กๆฮะรอคุณอยู่ ใจสั่นใจสั่นไม่ต้องกลัวเชิญเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้
อ่าผมผมผู้จัดการครับ
ตัวร้อนอุ่น
เชิญครับ
พี่เพิ่งคลอดมาป่ะพี่
กับข้าวได้เลย ไหน
ไม่ใช่ลูกวัว
ตัวร้อนแล้วอุ่นกับข้าวได้เลย
อันนี้ไปไหน
ยกเวทครับผม
อ๋อเขาต้องเล่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อความกล้ามเนื้อเวลาวาดออกมาจะได้มีกล้ามเนื้อสวยงาม
อ๋อแต่อาร์ตหน่อยเป็น
นี่ไง
อันนี้มาโชว์ให้ใครดู
ไม่ไม่ไม่มีอะไรก็มาฝากอาจารย์ไว้ก่อน
อาจารย์นะถ้าเป็นงานงาน เห็นเลือนล่างเห็นแบบร่างกายอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเอาผ้า ออกอีกสักนิดได้ไหมครับอาจารย์อาจารย์ว่าดีไหม
มันมันบดบังไปใช่ไหม
ใช่ผมว่ามันน่าจะเห็นแบบ ขาเขาอะ
ขนาดไหนลูก
ผ้ามันยาวไปอาจารย์
ใช่
ตกขึ้นไปดิ
ตกขึ้นไปประมาณนี้เพราะว่ามันอยากจะเน้นขาพี่คนนี้ด้วยเพราะขาพี่คนนี้เขาไม่เหมือนคนอื่นอะตัวเขายาวขาเขาจะสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นแบบแบบ
น่องแล้วก็ตะตุ่มเลยใช่ไหม หนูจัดเอาเองเลยลูก
ได้ได้อาจารย์อ่าโอเค
ดีแล้วสวยเลย ปล่อยชายนิดนึง
ปล่อยชายนิดนึง
เยี่ยมเลย
มันจะดูเกะกะอาจารย์อาจารย์ช่วยตัดให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ อาจารย์ตัดให้ผมดีกว่ามันดูยาว
พี่แต่ผมม้วนม้วนไปแล้วมันก็ดูสวยดีนะ
แต่ผมกลัวเขาจะปิดเอามาปิดทัน
มันมัน อ๋อมันแหลมออกมาใช่ไหม เอ่อโทษทีอาจารย์ขอเล็มออกนิดนึง
อาจารย์เฮ้ยเล็มมาชักกับอย่างอื่นนะครับอาจารย์
ไม่ใช่อันนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
เล็มอะไรครับอาจารย์
เล็ม
ขี้ได้ขี้ได้
อ๋อ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาท่านี้ใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้ขนเขินอะไรไว้ได้ไหมต้องแว็กออกไหม
แล้วแต่อาจารย์อาจารย์ว่าไงอะผม
จริงๆก็เป็นคนในนั้น เขาจัดท่าอยู่
อ๋อท่ายังไม่ได้นะ
โอเค
อาจารย์บอกว่า feel feel นี้ไม่ดี
เป็นไง
ผมว่าให้เห็นร่างกายพี่นอนได้ไหม
ลองดูก่อน
แกกูกูกล้าเลย
พี่ลองนอนดู
ลองนอน
ลองดูก่อน
ลองนอนดูนอน
ลองนอนได้ไหม
ใจเย็นๆใจเย็น
พี่พี่พี่นอนพี่นอนให้
ไม่ไม่
ไม่ใช่
เอาหน้านะ
นอนผิดทางแล้วนอนผิดทางแล้ว นอนเอาตัวมานี้ตัวมาฝั่งนี้
โอเคแล้วก็นอนแบบเอาแขนเออ
ไอพี่นอนเรียบอย่างนี้ไปเลยได้ไหม เรียบเลย
พี่ลีแอนอ่ะ
เดี๋ยวไปตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่สีมันเจอ
พี่อย่างนี้หน่อยก็ได้ อ่ะพี่หมุนพี่หมุนนี่
จัดได้ดิ พร้อมวาดไปไหนก็บอกเขาแล้ว
วาดเป็นจากนี้ลงไป
กวางกวางกวางมาช่วยช่วย
เป็นมุมจากตรงนี้ลงไป
โพสท่านะให้จับมืออะไรขยับขยื่นหน่อยลูก
ให้โดนตรงนี้หน่อยนะคะใช่ไหม
อาจารย์จะเอางานแบบไหนฮะ
เล่นสีสันหน่อย แบบเออแร็กเก้อะไรพวกนี้
ได้ครับอาจารย์
แบบแร็กเก้
เดี๋ยวผมเริ่มจากวาดหน้าก่อน
คุณพนุครับ
ครับ
พอดีน้องกวางเขาอยากจะลงลายเส้นนิดนึงครับ
เอาได้ดิ ให้น้องกวางลงลายเส้นก่อน เดี๋ยวแจ๊ดลงรายละเอียดนะ
อยากเล็งตรงที่มันเป็นจุดศูนย์กลาง
ได้ได้ได้
อุ้ย ไว
อีกอันอีกอัน
เดี๋ยวไปหนึ่งนะไปหนึ่งคุณคุณคุณกลับหลังหน่อย
ข้างหลังไม่มีที่จะลงแล้วนะ
ให้เขานอนเลยจ้าแต่ว่าผมจะผมจะเอาภาพทำมุมนอน
อ๋อ
เป็นภาพ
ขอขอนอนอีกทีนะ
ภาพภาพเมื่อกี้นะครับพี่
นั่นแหละนั่นแหละโอเค
อ่าประมาณนี้นะพี่ฮะ
ปิดตาให้ โอเคครับ
กะระยะก่อนนะลูก
โอเคพี่อยู่เฉยๆพี่นะ
โอ้ย ใครจะล้างหลังให้กับผม โอ้ยฮากันตายแบบนี้ โอ้ย
อ่ะงี้พี่คว่ำเลยพี่
พลิกเลยฮะ พลิกเลยจ้า
เอาเอาสุกให้ทั่วตัวนะ
ไม่ใช่ไก่บางตา
อาจารย์ให้เลยนะ แจ๊ดความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีไปเลิศแจ๊ดเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน
โอ้ของมากครับอาจารย์
ไม่ต้องดีใจนะคะแนนเต็มหนึ่งล้าน
โอ้โหรู้ว่าเยอะ
เออทุกคนก็ได้คะแนนนะปีนี้จบทุกคนทุกคนจบหมดเลย
อาจารย์ครับพอดีน้องกวางเขาอยากจะเป็นเอ่ออนาโตมี่มั้งครับ
เฮ้ย
มาสิลูกมาสิ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ